วงเดียวนะครับนี่
พันธุ์อะไรคะเนี่ย
เบอร์20ครับ คอสั้นหางกระรอก
ของแท้
แท้แน่นอน
นี่ค่ะ ผลงานของคู่หูตองแปดนะคะ กำจัดข้าวดีดหญ้าวัชพืช
ครับ เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หนองฉางอุทัยธานีนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ตำบลหนองสวงนะครับอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีแปลงนาของพี่พินิจนะครับได้ใช้สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปด
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้หมักไปนะครับตอนนี้ข้าวอายุกี่วันแล้วครับ
ตอนนี้อายุ85 วันแล้ว
85วันนะครับข้าวดีดลดลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ข้าวดีดลดลงประมาณ60%
60% เลยนะครับ
ครับ
ข้าวดีดแทบไม่เหลือเลยนะครับ
แทบไม่เหลือเลยครับ
แล้วก็ข้าวตอนนี้เริ่มเหลืองแล้ว
เริ่มเหลืองหางแล้ว
ตอนนี้คือเรารู้แล้วว่าข้าวดีดเราเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่
ครับ
ครับ
นี่เป็นข้าวอะไรนะคะ
เบอร์ 20ครับ
นี่เบอร์20ครับ
เบอร์20 นะครับ
จัดมิน 20
คอสั้น
นี่ค่ะทุกคน
หางกระรอก
อันนี้เลยใช่ไหมคอสั้นหางกระรอก
ใช่ตัวนี้เลยครับ
งามๆเลยเนาะ
ครับ
นี่ค่ะทุกคนข้าวงามสมบูรณ์ดีมากเลย
สมบูรณ์กว่าทุกๆรุ่นไหมพี่
ครับสมบูรณ์กว่ารุ่นนี้แน่นทุกรุ่น
อ๋อแน่นกว่านะครับ
เท่าที่ทำมามีรุ่นนี้แหละ
ครับ
ลุงตีบอกว่าไร่ละเกียนน่าจะได้ผมบอก
ครับ
<laughs>
ได้เกียนยังได้ให้หัวหมูเลยรุ่นนี้
โอ
ได้
้
<laughs> กินหัวหมูเลยรุ่นนี้ไม่เคยได้ไร่ละเกียน
อย่างนี้สุดยอดแล้วเนาะ
ครับ
สักที
ได้แน่นอนนะครับอันนี้คือ
ได้แน่นอน
เมล็ดเต็มนะครับข้าวนี้ดูรวงได้เลยนะครับเนี่ยเม็ดเต็มนะครับ ดูรวงที่เหลืองๆนะครับดูความใสของรวงนะครับเนี่ยรวงใหญ่
รวงเป็นพุ่มเลย
เนี่ย นี่ครับคือตัวหางกระรอกแท้ๆนะครับ
จัดมินเบอร์ 20 นะคะ
ถื อว่าพอใจนะรุ่นนี้พอใจ
หางกระรอก
ครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวเราติดตามอีกรอบหนึ่งคือเก็บเกี่ยว
ให้ผลผลิตสูง
เก็บเกี่ยวครับ
แล้ว ตอนนี้เรารู้แล้วว่าข้าวดีดเราลดจริงแล้วก็วัชพืชลดจริง
ลดจริง
อย่างนี้เยี่ยมเลย
อันนี้พี่อยากจะบอกกับเกษตรกร ยังไงครับที่สารตองแปดนี่
ก็ให้เกษตรกร
มันช่วยได้ประมาณไหน
ใช้หูตองเกษตรก็ใช้ได้นะครับพวกวัชพืชข้าวดีดก็ลดลงเกือบ 60-70% นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ทำให้ดินเราดีด้วยแล้วก็ข้าวก็ขึ้นสม่ำเสมอ
อืม อืม
ไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่อแบบหว่านไปเสมอเขียว
ครับ
ทั้งทุ่งครับ
อืม
เขียวงามตั้งแต่เกิดมาเลยเนาะ
โอเคครับ ครับมันดีตั้งแต่เกิดคือมันดูแลง่ายครับ
อืม ครับ
แล้วก็ประหยัดปุ๋ยประหยัดต้นทุนเราด้วยนะคะทุกคน
ประหยัดปุ๋ยครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ ทุกปัญหามีทางออกนะคะ แล้วจะได้ผลผลิตเพิ่มกันเยอะๆค่ะถ้าเราแก้ปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งหรือว่าวัชพืชในนาได้หมดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ